โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะมาเล่นโหมดเกมนั่นเองนะครับผมแล้วก็กับเพื่อนๆผมนะครับผมนะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะฮะ โดนมันอัดคลิปไปแล้ว
ล็อกซี่บักบอนี่
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีไฟล็อกซี่ไม่มีไฟใต้ตีน
นี่กูเห็นไฟอยู่
เห็นเหรอ
เออเห็น
กูไม่เห็นวะ
คิวกูดึงคลิปมาเหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัส
โอ้โห
โอ้เด้งขึ้นฟ้า
เหี้ยอะไรเนี่ย เออ
เฮ้ยเหี้ยดึงคลิปมาเฉยแล้ว
โอ้
แล้วฟิกหลบ
ใช่เหรอฟิกโลบอยเหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ไง
ขอโทษขอโทษยังไงมาดิก็มาดิก็มาดิ
เหี้ย
โดนแม่งฟาด
มึงอะมาดิเหี้ยไม่ได้เก่งไอ้สัส
บ้านมันแรงเฉย
มาดิเฮียมาดิเอา <laughs> เรียบร้อย
เมื่อกี้บ้านมันแรงเฉยนะเฮ้ยดึงไปหาหน่อยดิดึงไปหาหน่อยดิอยู่บ้านกลางเนี่ย
ประเด็นคือ
เฮ้ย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 เย็นเย็น
ประเด็นคือมีดูดเลือดเลยเกียร์ตัวนี้
เคลียร์คิวก่อน
ดูดเลือด
ดึงไปหาหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวผมว่าปรับคุณดาว
ได้เลยน้องไอ้เฮีย มาดิ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เดินเบิร์ด
เอาดิเอาดิ
ไอ้เฮียมึงแรงจังใครวะ
มาแล้ว
โอเมนนี่เหี้ยแม่งฟาดโคตรเร็วอะ
ใช่หรอเร็วขนาดนั้นเลย
เออเฮ้ย
skill หนึ่งที่ damage เบามากเลยก็พี่ชายโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิน้อง เจอคิกซี่มาเอ้ยไม่ใช่คิกซี่ไอ้เหี้ย
สี่
ไปก่อน
โอ้
ย้ายพี่ชินได้อันตินะอันติมันแรงเกิน
ระวังนะระวังนะ เออถ้าของไปที่
โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ยมันดึงโคตรไกลเลยเจอกู
อันติมัน solo dark ง่ายๆเลย
ไม่มึงเข้ามาไอ้เหี้ย
มึงตามเพื่อนตาย
มาหาแล้ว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 
ตายเฮ้ย อะไร
มึงตามเพื่อนตาย
มาหาแล้วมาหาแล้ว
โดนแม่งฟาด
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ยป้อมไม่เห็นแรงเลยเหี้ยป้อมกระจอกว่ะ
เอาเหี้ย
<laughs>
ไป
เอาไอ้ที่นี่โทษป้องเฉย เรา
ไอ้เหี้ย
เอง ชินจังเองนะวิ่งเข้าไปหา
ไอ้ตัวเอมิลี่ไปทำอะไรได้วะ
อ๋อ skill สองมันจะ กดใช้แล้วมันจะเหมือนรอเรียกคือมันจะ
ใช่แล้วอะไรเส้นอะไรติดตามเนี่ยคืออะไรวะอ๋อมันเหมือนในเดธแมทเหรอ
ใช่
บอกตำแหน่ง
อ๋อ
เชื่อหรอกตอนนี้เชื่อ
แม่ง
โอ้ยเฉียดหน้าเลย
เดี๋ยวเราคอมโบแล้วพี่
เหี้ยกูมาละอันติกูมาละน้อง
ดึงมา
อย่
ดึงมา
แล้ว
าที่
ฟูลกรอบ
ผมโดนเมียตีแล้ว
นี่กูจะ
เฮ้ยกูค้างไอสัตว์กูแหลกเลย
โอ้ยค้างค้างไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูค้างเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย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 
มึงทำให้ skill มึงทำให้
เออ
skill มัน
กูเห็น
เอาเฮ้ย
น้อง
ไอ้ยี่ตกไม่ทัน
เออ
โอ้
แม่งดูดกระทืบรัวจังวะ
บ้า
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไอเฮียแม่งไปกูเฮียโตเอมิลี่โคตรเฮียเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนดูดอ๋อ
เอ้ยเวลาแก๊กตายมันดูดได้ด้วยเหรอ
เออมันจะดูดเข้าไปหาศพแล้วแม่งระเบิดโคตรแรงเลย
ดูด
ใช่เหรอเฮีย โคตรพลีชีพอะ
ออกของเวทเลยพี่มันต้องออกของเวทของเวทนะ
เอาของเวทเหรอ
เอาของเวทมันก็แรงขึ้นไง
เออ
เอา
กูแค่นี้มันก็แรงอยู่แล้วนะกูว่า
ก๊อตตายอ่ะ เอาแรงขึ้นไปอีกนะ
จริงจังผมขอถามหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนไว้เฮ้ย
มีความแค้นเลย
โซโล่ก๊อตแบบแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวตายอ่ะ
ไอ้ skill สองเบลลี่แม่งเหมือนลอเรียวเลยคือแม่งเหมือน
โอ้ยไม่โดนเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจริงโคตรแรง เยอะโอ้
ไอ้เฮียอะไรน้อง
เฮ้ยเฮีย
โอ้โหตายอยู่ดีเฮีย
ระวังจะสูดแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอดึงไม่ถึงนะเฮ้ยเฮ้ย
ปุ้ม
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงมาไงเนี่ยเอ้า
เฮ้ย
เอาความเพื่อตาย
มึงมาไงวะ
อะไรวะ
อะไรวะ
โดนอะไรไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็เป็นหมาไม่รู้
เฮียไม่ได้ตีอยู่ได้
ไอ้เส้นสายยังไม่บอก
เชี่ยกูมีวับอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โห กูไล่ดึง พวกมึงอยู่ไหนเฮียกูไล่ดึงแม่งมั่วเลย เดี๋ยวกูลองอันติดิยังไม่ได้ลองอันติเลยใครจะเป็นเหยื่อ
อันติยา อุ้ยเชือกโซ่แม่ง
อุ้ยอุ้ย
มังกรนะมังกรนะมังกรนะ
โซ่แม่งผ่านหน้าหน้าไปเลยอ่ะ
โอ้ยหูไม่โดนได้ไง
ไม่โดนดีมึงกาเองอ่ะ
ไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ดูดสองไอ้สัตว์บุบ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 ไอ้เหี้ย
กูดูแรงไอ้สัตว์ไม่บอก
มันดูดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ็มดึงโดนได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมาเข้าป้อมกูเอ้ย
เฮ้ย
นิดเดียวโอ้ถ้ามีทารอนเมื่อกี้ตายแล้วนะ
เหี้ย ไม่เชื่อ
ถามคนไงเหี้ยมึงไม่อยู่เนี่ย
เอ้า ยังไม่มีทารอนไม่เฉย
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อกูเชื่อพี่ต้นกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อพี่ชิน
ไอ้สัตว์
ลาเล่นลาเล่นลาเล่น
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
ถ้าโดนแล้วก็ไอ้เหี้ย กูเตรียมดูดรอไอ้เหี้ยติโคตรเร็วเลยโอ้แย่แล้วพวกมึงกูบอกไว้ให้
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปลงคลิปอะแบนได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โห
บ๊อบไปดึงบ๊อบไป
เหี้ยกูนึกมันอยู่แถวนี้เหี้ย
ลงแบนได้ไอ้เหี้ย
กูดึงบัฟมาได้ไง ไม่ใครอยู่แถวนั้น
โอ
ไม่รู้
เมน skill มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยนะเนี่ยมันไม่ได้ดึงไกลขึ้นเลยเนี่ย
มึงตีเร็วไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยโตมันได้ผ่านหน้ากุญแจมือ
เหี้ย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 
เหี้ยได้เลย
โอ้ยเฮ้ยมันดึงมันยก
เรียบร้อยเหี้ย
งากันตามนั้นไอ้เหี้ยแม่งยกกูไอ้เหี้ย
ดูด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 
เฮ้ย
เฮ้ยกูไปละไอ้เหี้ยเฮ้ยมาตามกูไอ้เหี้ยมาตามอันนี้กูไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้มันถึกจัง
ไอ้เหี้ยจับระยะไกลเหี้ย
โอ้โคตรแรง
จับระยะไกล จับระยะไกลเออไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูออกของ damage อย่างเดียวเลยบอกให้
เออไอ้เหี้ยโ
ไอ้เหี้ยมันยังถึกมันยังถึกเลยไอ้เหี้ยโอเมน่า
อ้เป็นโกงไอ้เหี้ย
โอเมนแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ย
ไหนน้อง
ปรับแค่ตีเร็วเองมั้งเนี่ย
เอาเลย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยกูว่ามันตีแรงขึ้นด้วยนะ
ล็อกซี่ล็อกซี่ว่าที่สามเดียว
ไอ้เหี้ยตอนจับเลยหิกเตะกูเลย
มันตีปกติอยู่แล้วไงแต่มันตีเร็วไง
ล็อกซี่มันทำที่อะไรได้บ้างวะอยากรู้ว่าเลย
เฮ้ยนี่ไงเฮีย อะไร
ว่า
ดูดไอ้เฮีย
แตกเองไอ้เหี้ยเอาแล้วเอมิลี่เก็บงาน
โอ้ตะกี้ถ้าได้ดาบกี้นะ
ไม่เชื่อไอ้เฮียถ้าได้อะไรเฮียไม่มีทางหรอก
<laughs> ตอนแรกก็บอกอย่างตอนแรกได้ทารอนก่อนนะ <laughs> ได้
ได้ทันเราไป
เออเฮียตอนแรกก็บอกให้ทารอนนะ
ตอน แรกเรื่องมันน้อยไง
อะไรวะไอ้ตอนแรกไอ้ตอนแรกก็บวกขึ้น
ไม่ตอนแรกเรื่องมันน้อยแล้วไง ตอนนี้กี้ถ้าได้ดาบกี้มาเอ้ยเออถูกแล้วดาบกี้จะแรงขึ้น
รู้แล้วครับมีนะ
เราโดนดึงนะกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไอ้เฮีย
ไปแล้วไป
คิกซี่แม่งยกเพื่อนได้เรื่อยๆแม่งโคตรกวนส้นตีนเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียโอ้ยเฮียตายเฮียโคตรแรงเลย
ดันบ้านแม่งเลย
ก็บอกอยู่ว่าโดดได้แรงไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียโคตรแรงอ่ะ
ดีนะได้เกาะ
เฮ้ยชิ้นนี้ดันบ้านไอ้สัตว์เอ้า
ยันบ้าน
ไอ้ตีไม่ถึงไอ้เย้ยไอ้แชทตีได้เนี่ย
จบแล้ว ไม่สนแล้ว
ไอ้เฮีย
ดึงแม่เข้าบ่อเลย
น่าจะเอาไปทำคลิปแบนด้วยนะไอ้แจ็คเนี่ย
โอ้โหดูมันตีดิเฮียโอเมนไอ้เฮีย
ตาเบิร์สตรีม
ต้องเร็วกว่านี้เหรอต้องเร็วกว่านี้เหรอไอ้สัตว์
เออ
เจอกู
นี่
ไอ้เฮีย
แม่งดึงโดนคลิปไปด้วยนะ
โอ้โหมันดึงได้หลายเป้าหมายเลยปะเนี่ย
ใช่
มันดึงห้าแฉกอะ
เฮีย เฮีย5 ตัวไอ้สัตว์
มีคนกำลังจะโดนดึงนะตรงนั้นนะ
ผมมาแล้วครับ
โอ้ มาแล้วเหรอ เฮียก็
ไอ้คลิป
รู้อยู่แถวนี้
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอะไร ดูดเฮ้ยทำไมกูดูด damage ไม่เข้าเลยอะไอ้เฮีย
เฮ้ย เฮ้ย กดแรงเหี้ยไอรอนไอรอนมา
มันตานะเอมิลี่อ่ะแม่งโกงเด้อแม่ง
ไม่ได้เด็กกูหรอก
ใช่เหรอเฮียไม่เรียกมาตายเฮียโคตรโกงเลย
เอ้ามันเหมือนรอเรียกไงใช้ skill 2แล้วไม่ตกเป้าหมาย
ใช่ไม่เหมือนไอ้เฮียไม่เหมือนอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่หมายถึงมันเหมือนเรื่องด้านพัสด้านเอฟเฟกต์อะแม่งใช้แล้วมันจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย ใช้ skill 1หรือใช้ skill 2กับมันไม่ตกเป็นเป้าหมาย
เหี้ยแม่งไอรอนบอดี้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยังต่อยป้อม
โดยแม่งตีดิ
เฮ้ยระวังระวังระวัง นี่ไม่จะพาเราเข้าป้อมหมดเลย
เรียบร้อยนี่เก่งแค่ไหนเก่งแค่ไหนโดนป้อมน้ำกูเอามาตะเปล่าน้อง
เรียบร้อย
เก่งเจ๋งเหรอ
มึงเก่งขนาดไหนกันเชียววะ กูรู้นะไอ้เหี้ยไม่เจอไอ้เหี้ย
นี่เส้นดี
รู้อะไรฮะเฮ้ย
อย่างเดินจริงเลย
นี่อะไรอะไรมึงอะไรอะไรเหี้ย
ฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างเดียวจริงๆเลย
มันจะดึงกูเข้าบ้านนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเชี่ยนี่รู้ดีเชี่ยนี่รู้ดี
ก็ว่า
รู้ดีสัตว์
ฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างแกจริงๆเลย
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ไหนอะ
หาไม่เจอหรอก
อ๋อโอ้มันอยู่ตรงมังกรมันอยู่ตรงมังกรเล็กอะมังกรดากอน
นี่มังกรนี่ไงไอ้เหี้ยโอ้ย
นี่ เฮ้ย ดึงโดนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันสวยเอามันดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ทิ้งเอาไว้ด้วยมันดูดทิ้งเอาไว้ด้วย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูบริชีพไอ้เหี้ยหนีหนีเจ๊หนี
โอ้ยโอ้ยหนีไม่ได้
โอ้แย่อะไรไอ้เหี้ย
แม่ง skill สองรัวๆเลยหนีไม่ได้
เออเหี้ยโคตรเหี้ยเลยแต่เดี๋ยวไปรีบดูดิ
มาแม่งตายเลย สวย
ดูดิ iron body รัวๆดูดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอดี้ไม่พอมีธรรมศาสตร์อีก ไม่
เอ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบน้องอย่าเพิ่งจบ
ได้ครับพี่ชายเอาสัก10 นาทีใช่ไหมได้
ถึงแล้วไอ้เหี้ยแต่กูยังไม่หวั่นใจเลยเหี้ยกูกำลังมัน
ที่นี
ไอ้เหี้ย
่ ทั้งที่รู้ว่าแพ้แต่ก็ยังจะสะใจอีก
ไอ้เหี้ยไม่โดนหรอวะ
ไม่แน่นะอาจจะสวนได้ก็ได้นะแก๊กตึง
โดนดิ กากเอง
เฮ้ย อะไรอะไร
อุ้ยแรงว่ะแรงนะแรงนะ
เฮ้ยเอามันดิโอ้โหเฮ้ยเอ้ยได้ป่ะโอ้ไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้
เกิบจะโยก
โอ้ยกูเอาเอมิลี่ไปแล้วเฮียกูเลยไม่มีอันติ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ถึงไอ้เหี้ย
โอ้อ้าง
นิดเดียว
เกินอ้างเกิน อ้างเกินไป
เดี๋ยวแย่ละ
สามทาง
ปุ๊บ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 สามทางดิเราเหี้ยอะไรไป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 เดี๋ยวมันจะเกิดแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย ยังไม่ดักเข้าป้อมไอ้เหี้ยโคตรแย่เลย
ไอ้กูจะเกิดละ
ไอ้ตาต่อไปเล่นอันนั้นดีกว่า
ไม่อยู่วะ
เรา โดนอยู่หลังไอ้นี่แล้ว
ผมไม่โดนหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ๊ย
โอ
แรกไม่สะใจเลย
้ ไอ้เฮียนี่ไงเฮียได้สอง โอ้
เรียบร้อย
เฮียคลิป มันดูดหรอมันใน damage ตอนดูดเว้ย
damage ดูดมันเยอะไอ้เหี้ย damage ดูดมันเป็นล้านเลย
ไอ้เฮียดูเฮียนี่ดีสัตว์เลยโคตรแรงเลยสัตว์ดูตีอย่างรัวเลย
บ้านแล้ว เดี๋ยวจะบ้านแล้ว
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
บ้านเลยเดี๋ยวไปยืนเยอะๆมันเดี๋ยวมันก็หยุดเข้าบ้านหรอก
เออเรียบร้อย
โอ้ยยึดเดียว
ตายนะตายนะ
เอาตายแล้วตายแล้วตายแล้วจบบ้านเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจบเดี๋ยวเพิ่งจบ
เฮ้ยกูไปแล้วกูฟิกแล้ว
เฮ้ยเจดี้สัตว์เลย
ขอร้องอ้อนวอน
อุ้ยเกือบโดน
ไอ้เหี้ยไม่ถึงหรอไอ้สัตว์เลยเสียดายว่ะ
มันถึงแต่ว่าเขาแต่ว่ามีมืดมันถึงแต่ว่ามันมืด
ไม่เด้อ
โดนคีปไอ้เหี้ยกูอยู่หลังคีปพอดีเลย
ดูเหี้ยโคตรแรงดูโคตรแรงแต่ว่ามันไม่ถึงเลยดิ
อุ้ยอู้เกือบโดนนะ
โว้โว้โว้
เยี่ยม เฮ้ย
เราได้ของเต็มก่อนนะครับน้อง
ใช่เราได้ของเต็มเกิดเลยครับน้องๆจะแก้ไขแล้ววะ
นี่ไงไอ้เฮียอยากได้ของเต็มหมอไอ้เฮีย
คู่เลย ไปคู่เลย
เย้ ไอ้นี่กวนตีน
อยากได้ของเต็มหมอไอ้เฮียมาดิไอ้สัตว์
กูก็ว่าอยู่ว่าเอ้าทำไมมันหายไปจากนี่แบบนี้อ่ะ รู้แล้วทำไมมัน
ๆยืนรอบ่ออะไรเยอะ
ไอ้เฮียนี่รู้ไอ้สัตว์
<laughs> จบแล้ว
ไอ้เฮียนี่รู้ดี
มันแบบว่า เศรษฐกิจเด็กเล่นดีอย่างเงี้ยจริงเลย
มาดิพวกมึงไงเฮีย
มันกล่าวไม่ให้จบแล้วเราต้องไปสามทางนะแยกสามทางเลย
กูไม่ได้ เออใช่ใช่เราจะแยกสามทางเขาจะได้ดึงไม่โดน วันดาว่า วัน
อุ้ยเกือบโดนไอ้
เฮ้ยเฮียนี่ฉลาดไอ้สัตว์ได้แอบหลังคลิปไอ้เฮียนี่
เขาฉลาดเขามีไอคิวเขา
มึงแสนรู้เหรอไอ้เฮียมึงแสนรู้ไอ้เฮียไม่เข้าโบไอ้สัตว์ไม่เข้าโบไอ้เฮีย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยโออยู่หลังบ้านแม่งเลยอยู่บ้านเนี่ยไม่เข้าบ่อชัวร์
ว่า กูเอามันคาบอกได้ไงอ่ะพี่เราสามารถเอามันคาบอกได้ไหม
มาดิเอามาดิ
กูไม่ได้อ่ะ อย่า
เฮีย
เอาดาร์กไปกัน
เอา dark ไปกันเอา dark ไปเลย โอ้เราล่ะต้องหาทาง ไปอ่ะ
คิกซี่เข้าไปรับเลย
โอเคได้ เดี๋ยวผมจะเป็นหน่วยกล้าตายเอง
เอาเรียบร้อยเอาเฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยไอ้สัตว์พ่อของเธอ ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะจบเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ออกมาก็โกอยู่ดีเฮีย
ไอ้เหี้ยบ่อยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
บ่อยิงไม่เข้าอะครับน้องๆ skill 2มันกันเท่าไหร่ว่า 60% อ่ะ
ไอ้เหี้ย 60% เองน้อง
เอา damage มันยิ่ง
โว้โว้โว้
ไอ้เหี้ย
แรงกว่ายิงเยอะอะ